NBI Nation Building Institute.
อินเดียมีอะไรวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีพี่ดาด้วยนะคะพี่ดาคือหนึ่งในสมาชิกที่ไปร่วมทริปวันนี้ด้วยนะคะ หลายๆคนคิดว่าบังกะลอเอ้ยอินเดียมีอะไรแล้วทำไมต้องไปแต่บอกเลยว่าหลังจากที่หวยกลับมาจากทริปนี้ชีวิตเปลี่ยนทางด้านของธุรกิจแล้วก็เรื่องของชีวิตส่วนตัวเรื่องความคิดต่างๆนะคะเราก็ทริปนี้นะคะไปกับสถาบันซึ่งมีอาจารย์แนนและอาจารย์อมรไปด้วยนะคะเราไปกันตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 16 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งทุกวันนี้ยังจดจำอยู่ว่าทริปนี้เป็นทริปที่1ในทริปในชีวิตเลยที่จะไม่มีวันลืมเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนคะเริ่มต้นที่สุวรรณภูมินะคะเราไปเที่ยวสายการบินไทยค่ะก็ใช้กันเวลาเดินทางนะคะจากเมืองไทยเนี่ยที่กรุงเทพไปบังกะลอเพียงแค่3ชั่วโมงถ้าดูจากเส้นละติจูดนะคะจะเห็นได้ว่า นะคะ <laughs> จะเห็นได้ว่าเส้นเนี่ยมันตรงกันเลย หอยจะพยายามอยู่นะคะ นี่ค่ะเส้นอันนี้คือกรุงเทพนะคะบังกะลอก็คือ ละติจูดเดียวกันก็คือแน่นอนเรื่องของอากาศอุณหภูมิต่างๆแทบไม่ต่างจากไทยเลยค่ะพอไปถึงนะคะที่บังกะลอนะคะโอ้โห สิ่งแรกที่ได้เจอคือเสียงแตรรถตั้งแต่ในสนามบินนะคะคือมันดังเข้ามามากแล้วก็การที่ออกจากสนามบินไปจริงๆแล้วได้กิมมิคอินเดียตั้งแต่ยังไม่ขึ้นจากสุวรรณภูมิเลยนะคะเพราะว่าใน flight บินเนี่ยแน่นอนว่ามีชาวอินเดียเยอะนะคะเรื่องพี่ๆที่ sensitive นะคะในเรื่องของกลิ่นก็พกในเรื่องของพิมเสนอะไรไปด้วยนะคะก็จะแบบช่วยปลอดภัยมากๆพอไปถึงเนี่ยเราก็นั่งรถออกจากสนามบินไปที่โรงแรมฮิลตันนะคะซึ่งโรงแรมฮิลตันเนี่ยเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในนิคม tech นะคะของที่บังกะลอก็คือมีพวก IBM KPMG Oracle ต่างๆนะคะตั้งอยู่ในนิคมแถวๆนั้นซึ่ง พอไปถึงนะคะตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งที่บังกะลอแล้วปรากฏว่าออฟฟิศเปิดไฟเพียบนะคะคือตึก IBM Oracle KPMG คือในช่วงเวลาตีหนึ่งทุกคนยังนั่งทำงานอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยตกใจว่าการที่เมืองเมืองหนึ่งจะขึ้นมาเป็นซิลิคอนวัลเลย์ได้หรือเขาจะ growth ขึ้นมาได้อะเก่งไม่พอ เฮงไม่พอต้องขยันด้วยคือเห็นเลยว่าคนแถวๆนั้นนะคือเขาขยันมากนะคะด้วยความที่ว่าโครงสร้างพื้นฐานเขาไม่ได้เอื้อเยอะการที่เขาจะขึ้นมาได้มันต้องอาศัยความอึดทนมากจริงๆค่ะ แล้วก็นี่นะคะก็วันแรกก็ตีสองก็ถึงหัวนอนนะคะตื่นเช้ามานะคะก็ recap ให้ฟังก็คือบังกะลอเนี่ยเป็นอินเดียใต้นะคะซึ่งอินเดียเนี่ยถ้าพี่ใหม่ไปอินเดียบ่อยจะรู้ว่าอินเดียเหนือกับอินเดียใต้มีความแตกต่างมากอินเดียเหนือจะเป็นชาวผิวขาวเหมือนแบบแขกเหนือแต่ถ้าอินเดียใต้ก็จะมีผิวเข้มๆนะคะซึ่งสภาพพื้นที่พี่ๆที่ไปด้วยนะบอกว่าคล้ายๆกรุงเทพเมื่อ30ปีที่แล้วคือการเจริญของเมืองมันยังมีความกระจุกอยู่นะคะยังไม่ได้เจริญมากแล้วก็ผู้คนแต่งตัวดีด้วยความที่ว่าพอมันเป็นเมืองซิลิคอนวัลเลย์ขึ้นมาเนี่ยความอินเดียใต้มันจะมีลดลงเพราะว่าต้องอาศัยคนจากต่างประเทศหรือคนนอกพื้นที่มาทำงานที่นี่นะคะก็จะมีความ คละกันไปบ้าง ตื่นเช้ามาวันแรกค่ะ ไปดูงานกับสถาบันอาจารย์แดนพูดเสมอต้องดูให้ครบทุกมิตินะคะสามมิติที่ว่าคือรัฐกิจประชากิจและธุรกิจค่ะ มิติแรกคืออาจารย์แดนพาไปดูหน่วยของ รัฐกิจนะคะ เป็นหน่วยเรื่องของว่าการศึกษาของรัฐค่ะ คือต้องบอกว่าถ้าพูดถึงมันจะคล้ายปวช ปวส บ้านเรา แต่มัน practical มากกว่านั้น คือหมายความว่าการที่หลักๆสูตรหนึ่งของหน่วยงานราชการเนี่ยจะ create ออกมาเนี่ยเขาทำงานร่วมกับภาคธุรกิจที่นู่นเลย เช่นที่นู่นมี Samsung มี Bosch มี IBM ต่างๆ เขาไปถามธุรกิจเลยว่าอยากได้แรงงานหลักสูตรอะไร อยากให้แรงงานน่ะมี skill ด้านไหน แล้วเขา create หลักสูตรออกมาด้วยกันนะคะ ซึ่งมีหลักสูตรที่เนี่ยเป็นหมื่นหมื่นหลักสูตร ซึ่งหมายความว่าการที่เขาให้ความมั่นใจว่าธุรกิจ global ที่จะมาลงทุนเนี่ยสามารถมีแรงงานที่เป็น skill ที่องค์กรเนี่ยต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะอันนี้คือภาพที่คล้ายๆเป็นพวกห้องคณบดีเลยนะคะ คือวันนั้นแอร์เสีย แล้วห้องประชุมอยู่ชั้น 4 แล้วผู้บริหารนสททุกคนต้องขึ้นบันไดไป แล้วก็ใส่สูทแล้วก็เจอว่าแอร์เสียคือ แต่ว่าต้องมีพัดลมค่ะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเขามองข้ามเปลือกนอกภายลักษณ์ภาพลักษณ์ภายนอกหมดเลย คือเขาให้ความสำคัญในเรื่องของ core value ค่ะ เขาก็บรรยายเราแบบนั้นนะคะ คือเนี่ยเดินไปค่ะ ภายนอกเนี่ยอันนี้คือภายนอกเนี่ยดูเหมือนเป็นโรงยิมธรรมดานะคะ แต่ข้างในมันคือ innovation ระดับโลกนะคะ เราเจอห้องเรียนที่ประกอบมือถือ ห้องเรียนประกอบแอร์ ประกอบรถยนต์ ประกอบเครื่องซักผ้า ซึ่งโอ้โห ภายนอกมันคือแบบโรงยิมธรรมดา แต่ข้างในมันคือ innovation ระดับโลกนะคะ ซึ่งเขาเรียนกันแบบเนี่ยค่ะ นักเรียนคือเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่ว่าเฮ้ย ฉันประกอบมือถือเป็น ฉันเขียนโค้ดเป็นนะคะ ซึ่งโอ้โห เลยบอกว่าเออเราเปิดใจกับอินเดียตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าเอ้ยมันมีอะไรนั่นที่น่าค้นหานะคะ ถ้าพี่ๆย้อนกลับไปได้ช่วง Y2K Crisis นะคะ ที่เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนจากปี 1999 ไปเป็นปี 2000 นะคะ ตอนนั้นมันเจอปัญหาวิกฤตในเรื่องของ ซึ่งโค้ดเขาเขียนมาแค่ปี 80 890 นะคะ ใน Y2K Crisis ตอนนั้นนะคะอินเดียนะคะเป็นที่ช่วยพลิกสถานการณ์โลกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เลยบอกว่าเออเริ่มมีอะไรน่าค้นหานะคะ และอย่างที่บอกไปว่าอันนี้คือรัฐกิจนะคะที่ว่า เป็นหน่วยงานรัฐที่ให้คนมีงานทำให้หมด เขารู้หมดเลยว่าข้อมูลว่าบ้านไหนไม่มีงานทำบ้านไหนยังว่างงานอยู่เขาเคาะประตูแล้วก็เชิญชวนให้มาเรียนหมดนะคะ เพื่อที่ว่าให้ทาง ธุรกิจที่จะมาลงทุนเนี่ยสามารถมีแรงงานเสิร์ฟไปได้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเช้าที่ไปดูงานของฝั่งรัฐกิจนะคะ แล้วก็อาจารย์แดนสอนเสมอว่าเวลาไปเที่ยวน่ะมองอะไรให้มองให้เห็นสาระนะคะทุกครั้งเราก็จะไปเที่ยวแล้วก็สนุกสนานนะคะ แต่อาจารย์แดนบอกว่าให้หา 5 ปัจจัยให้ได้ว่าทำไมจะให้เกิดเป็นซิลิคอนวัลเลย์ได้ อาจารย์แดนให้ hint มานะคะ เรื่องที่ 1 คือ การที่ซิลิคอนวัลเลย์มาเกิดได้ ต้องให้มั่นใจว่ามีแรงงานที่สามารถเสิร์ฟให้ได้หมดนะคะ ดังนั้นสถานศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งที่เนี่ยที่บังกะลอค่ะ ก็มีสถานศึกษาด้านไอทีที่สำคัญระดับโลกมาก ถ้าพูดถึงคนก็จะคิดถึงอะไรนะที่มาซาชูเซตส์ใช่ไหมคะ พวก MIT พวกอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ก็มีเหมือนกันเป็น IIT นะคะแล้วก็มองไปต่อไปวันที่ 2 ค่ะอ๋อโทษที แล้วก็พักทานข้าวเที่ยงตอนเช้าไปดูรัฐกิจแล้ว ตอนบ่ายนี่ไฮไลท์มากนี่คือฝั่งธุรกิจนะคะ Air Asia แล้วก็คิดว่าเอาคนมาดูงานทั่วไปอะไร แต่พอไปดูงานที่ Air Asia จริงๆ เราเข้าไปลึกถึงออฟฟิศทำงานจริง ๆ นะคะ แล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมมันดู exclusive จังนะคะ พอเจออาจารย์แดนแนะนำตัวว่า โอ้ I'm a Pete dad นะคะ คือถ้าหากพี่ๆไม่มีใครถ้าพี่ๆยังไม่มีใครทราบคือลูกชายอาจารย์แดนท่านคนที่สองค่ะ เป็น CEO ใหญ่ที่ Air Asia อินเดียนะคะ พออาจารย์แดนบอกว่า ผมคือพ่อของพีทนะ ทุกคนบอก โอ้ Mister แดนโอ้ welcome อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าแบบมันทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์อีกมุมหนึ่งของอาจารย์แดนว่า โหอาจารย์แดนยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ แล้วก็ทำให้เราทราบปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้เกิดซิลิคอนวัลเลย์สำเร็จก็คือในเรื่องของโลจิสติกนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถอาศัยคนในพื้นที่ได้ เราต้องอาศัยคนจากต่างประเทศจากต่างภูมิภาคนะคะ มาช่วยให้ซิลิคอนวัลเลย์มันเกิดขึ้นโลจิสติกจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ซิลิคอนวัลเลย์มันเกิดขึ้นได้สำเร็จนะคะ นี่เราเข้าไปดูอย่างจริงจังเลยนู่นนี่นั่นซึ่งพี่ดาวที่ไปดูงานกับเราด้วยนะคะ พี่ดาวบอกว่าโอเคเลยกำลังจะทำออฟฟิศใหม่ เดิมเนี่ยคือของเอเชียเนี่ยเขาจะไม่มีห้องแบบหัวหน้าห้องเลยนะทุกคนคือเป็นฟลอร์เดียวกัน ไม่มีฉากกั้นไม่มีอะไร เพื่อที่จะว่าทุกคนคือทีมเวิร์กเราทำงานแบบเลเวลเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะพี่ดาวก็โอเค งั้นตัดพวกกั้นอะไรทุกอย่างออกหมดเลย เพื่อให้ทุกอย่างให้มันแบบ flow เดียวกันนะคะ นี่ก็คือจบที่ Air Asia ก็บอกไปแล้วนะคะ ปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้ซิลิคอนวัลเลย์สำเร็จก็คือเรื่องของโลจิสติกอ่ะพี่วันก็ไปด้วยในวันนั้นนะคะ <laughs> ใช่พี่วันพี่ดาก็ไปด้วยนะคะ แล้วก็เหตุผลก็คือตอนนั้นที่แอร์เอเชียมาเกิดที่อินเดียได้เพราะว่าสายการบินประจำชาติคือของอินเดียมันไม่สำเร็จนะคะเขาบริหารเองไม่ไหว จึงทำให้เกิดแอร์เอเชียอินเดียขึ้นมา ซึ่งคนที่ทำให้ดีลนี้สำเร็จได้ก็คือคุณพีทนะคะ ลูกชายของจารย์แดนนั่นเองใช่เลยเป็นที่มาว่าทำไมคนที่แอร์เอเชียถึงให้ความเคารพอาจารย์แดนมากๆนะคะเพราะเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จในดีลนี้ขึ้นมานั่นเองแล้วก็อีกอันนึงนะคะ ปัจจัยที่ 3 ที่ทำให้ซิลิคอนวัลเลย์สำเร็จคือสตาร์ทอัพต้องเยอะมากๆ มันเหมือนพลังมดที่เหมือนกับแบบว่า พอมันเป็นสตาร์ทอัพ culture คือต้องแบบโอ้โหทะเยอทะยานเกิดไอเดียใหม่ๆ สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ วันนั้นเราก็ได้ดูเป็นสตาร์ทอัพหนึ่งในสตาร์ทอัพคือบิน Big Basket นะคะคล้ายๆ grocery ถ้าพูดถึงเมืองไทยก็คือ Big C Lotus แต่เนี้ยเขาให้ เขาเรียกว่าการันตีคนสั่งออนไลน์ว่า ถ้าสั่งของแค่หนึ่งชิ้น ภายในเวลา 15 นาทีต้องไปถึง เราก็เลยลอง test ค่ะเวลาเราไปร้านอาหารแล้วถามว่าคุณเคยสั่ง Big Basket ไหมบอกเอ้ยสั่งสั่งบอก ถึงแม้ว่าฝนจะตกรถจะติดแต่ของมาถึงจริงๆเราก็เลยบอกว่าโอ้โหทำได้ไงนี่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ก็ได้รู้เรื่องของสตาร์ทอัพ Big Basket เพิ่มเติมค่ะจบงานวันแรกแล้วก็relax สักนิดนึงนะคะ หายเหนื่อยก็เนี่ยค่ะเป็นปีพี่แคทเวลเน็ตสี่พี่ฝนนะคะ หลาย ๆ คนจนทุกวันนี้เราก็ยังพูดคุยกันอยู่จากทริปบังกะลอนะคะ ก็สนุกสนานมานะคะสรุปวันแรกค่ะซิลิคอนวัลเลย์คืออะไรนะพูดถึงซิลิคอนมันคือธาตุธาตุหนึ่งนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตชิปคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็การที่จะเกิดซิลิคอนวัลเลย์ได้ต้องเป็นที่ที่ธุรกิจไอทีมารวมตัวกันเหมือนที่บังกะลอค่ะ มี KPMG มี IBM มี Oracle นะคะ แล้วก็วัฒนธรรม culture ความคิดจะต้องเป็นในเรื่องของแบบความทะเยอทะยาน การคิดนวัตกรรมใหม่นะคะ แล้วก็เขาไม่มองว่าใครคือคู่แข่งแต่เขามองว่าฉันจะเป็นพันธมิตรกับใครได้บ้างนะคะ มันคือการเกิดการรวมตัวกันนะคะ ก็เลยแบบว่าเออมันเป็นความคิดที่เราได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็เขามองเลยว่าความล้มเหลวเป็นอะไรที่ต้องเจอ เขาไม่กลัวความล้มเหลวเลยเขากล้าเผชิญปัญหา แล้วเราเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีความกลัวความล้มเหลวสูงมาก แล้วกลัวความผิดพลาด พอฟังจากที่เขาบรรยายค่ะ คือเขาพูดเลยว่าแบบความล้มเหลวความผิดพลาดคือเป็นอะไรที่ต้องเจอปะวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราแบบกลัวมากก็ทำให้ฮวยได้ตกตะกอนความคิดใหม่จากการที่ได้ไปเที่ยวอินเดียรอบนี้เลยนะคะ แล้วก็สรุป 3 ปัจจัยที่ทำให้เกิดซิลิคอนวัลเลย์ได้ตั้งแต่หนึ่งวันแรกก็คือเรื่องสถานการศึกษาต้องมีเยอะ 2 ก็คือรัฐต้องช่วยนะคะ แล้วก็ 3 คือโลจิสติกต้องดีนะคะไปแล้วค่ะ ไปเร็วๆนะคะ วันที่3อ่ะไปดูต่ออันนี้นะคะ เป็นยูนิคอร์นเลยนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้คือบ้านของยูนิคอร์นดูอาจารย์อมรอันนั้นคือทางเข้าเดินไปยูนิคอร์นนะคะว่าตอนเช้าอาจารย์แนนบอกว่า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูยูนิคอร์นพอรถบัสจอดปุ๊บทุกคนงงว่ายูนิคอร์นอยู่ตรงไหน สภาพก็คือทุกคนต้องอยู่อย่างเงี้ยคือมันแบบว่ามันคือธรรมชาติมากค่ะ นี่คือทางเข้าไปยูนิคอร์นจริงๆนะคะ อินเดียสอนเราอย่างหนึ่งว่าให้สนใจ core value จริง ๆ ไม่สนใจภาพลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าพออินเดียเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเขาไม่มองใครเป็นคู่แข่ง อันนี้นะคะเป็นสภาพบ้านยูนิคอร์นที่เขาคิดเป็นเหมือนคล้ายๆแอป แล้วก็ฮาร์ดแวร์ทางซอฟต์แวร์ที่จะช่วยวัดหัวใจของคนนะคะ คือปัญหาอินเดียรถมันติดมาก แล้วคนกว่าจะมาถึงมือหมอตายกันไปเยอะ ก็เลยว่ามีวิธีไหนที่จะทำให้คนได้ถึงมือหมอเร็ว หรือว่าหมอสามารถมอนิเตอร์คนไข้ได้เยอะ ก็เกิดเป็นระบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งอเมริกาเนี่ยมาทำแข่ง อเมริกาคือบริษัทใหญ่ด้วย แต่สุดท้ายแล้วไปมาอเมริกาคือมาลงทุนแล้วก็ซื้ออันนี้ไปให้เลยก็คือแบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะคะไปเร็วๆบังกะลอกับรถติดคือรถที่นี่ค่ะเหมือนสายน้ำหมายความว่าตรงไหนมีมันมุดไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเขาจะชนกันเฉี่ยวกันคือเขาไม่โกรธกันเลยเขาก็คือแค่บีบแตรปิ้นแล้วก็โอเคไป จะเฉี่ยวกันแค่ไหนจะไม่มีใครโกรธกันเลยนะคะ ทุกคนให้อภัยกันแล้วก็ไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็ไปสุดท้ายไปดูงานก็คือดูของฝั่งธุรกิจเอ้ยฝั่งประชากิจนะคะ อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆเป็น SE เพื่อสังคมค่ะ คือ ปัญหาคนตาบอดมีเยอะมาก เขาก็ทำเป็นอุปกรณ์อักษรเบลค่ะ ให้คนเด็กตาบอดเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าอาจารย์แดนเป็นคนอาจารย์แดนเนี่ยเรียนภาษาเบลตั้งแต่สมัยเรียนอัสสัมชัญ เพราะว่าอยากช่วยคนตาบอดหน้าโรงเรียนให้มีการศึกษา จนทุกวันนี้คนตาบอดคนนั้นได้เรียนน่าจะฮาร์วาร์ดเลยบางคนไม่แน่ใจนะคะ คือแบบว่าโหยิ่งอยู่กับอาจารย์แดนไปยิ่งเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้แบบว่าทริปนี้เป็นอะไรที่แบบได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้างในนะคะ แล้วก็ฟังบรรยาย จบจากการดูงานแล้วก็เดินทางไปที่เมืองไมซอร์คล้ายๆอยุธยาบ้านเราค่ะ เป็นเมืองวัฒนธรรมต่างๆ ก็ไปเรียนรู้ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญโอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิตได้กินข้าวในพระราชวังนะคะ เป็นพระราชวังเก่าของที่เมืองไมซอร์เนื่องจากว่าด้วยเรื่องของอำนาจเรื่องของ culture ต่างๆนะคะ ก็ ทำให้วังเนี้ยถูกยึดไป แล้วก็เขามาปรับมาเป็นกินข้าวแบบนี้ค่ะนี่ก็สุดยอดอลังการมากนะคะ จริงๆแล้วอาหารที่ขายดีที่ทริปบังกะลอนะคะ ไม่ใช่อาหารอินเดียคือมาม่าของไกด์ทัวร์ที่เอาไป ถ้าหลายคน sensitive ในเรื่องของแบบอะไรนะ เครื่องเทศหรือว่าอาหารรสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมาม่าคือเท่านั้นที่ช่วยชีวิตคุณได้ อันนี้ก็เที่ยวนะคะ นี่ก็บรรยากาศภายในในการเที่ยวพระราชวังนะคะ อันนี้ก็ค่ะคุณหญิงเกิดสิรินะคะสรุตานนท์เป็นภริยาของคุณสันสรุตานนท์ก็ไปเที่ยวกับทริปเราด้วย แล้วยังมีพี่กอแก้วด้วย พี่กอแก้วเวลนิดหนึ่งเป็นดาราเนาะดารานักแสดงสาวที่ยังสวยอยู่นะคะ นี่ก็เที่ยวเทพนะคะ สายมูอินเดียก็คือที่สุดเหมือนที่พี่ใหม่ไปมาตลอดที่อินเดียนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอจบจากเที่ยวที่ไมซอร์แล้วกลับมาที่บังกะลอ ปรากฏว่าฝนตกน้ำท่วมแล้วถนนขาดนะคะทำไงดีจะขึ้นเครื่องได้นะคะ ก็เลาะเลาะเลาะไปก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราเลาะเลาะทาง เลี่ยงสายน้ำท่วมก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ค่ะ คล้ายๆเมืองไทยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ก่อนออกเดินทางค่ะ คือพอบอกทุกคนบอกที่บ้านว่าจะไปเที่ยวอินเดียทุกคนบอกว่าระวังระเบิดนะ ระวังแบบอาหารกินไม่ได้ ทุกอย่างมันมีคำถาม question มาทำให้เราแบบว่าเอ้ยเรากังวลไปหมดเลยว่าจะไปเที่ยวอินเดียเป็นยังไง แต่สิ่งที่ได้คือโอ้โห มันเห็นโอกาสที่ใครหลายๆคนจะสำเร็จขึ้นมาเขาคิดยังไงนะคะ เรา เราคืออินเดียเป็นประเทศที่ไม่เคยอยู่ใน list ว่าจะไปเที่ยว แต่พอกลับมาจากเที่ยวค่ะ คือมันเปลี่ยนชีวิตหวยหลาย ๆ เรื่องในเรื่องของทำธุรกิจ เรื่องของปัญหาการกลัวความล้มเหลวเราเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ แล้วก็เป็นทริปสถาบันที่ทำให้พี่ ๆ ที่ไปเที่ยวกันมา มันเป็นครอบครัวมันทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยนะคะ แล้วขอบคุณทริปสถาบันมากที่แบบตกตะกอนกับหลาย ๆ เรื่องนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วอาจารย์แนนบอกว่าเวลาไปเที่ยวเราไม่ดูงาน 50-50 นะคะ เราเที่ยวร้อยแล้วก็ดูงานร้อยค่ะ ก็พาพี่ๆกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทริปบังกะลอที่ให้แชร์พี่ๆฟังในวันนี้ค่ะ